สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและข่าวที่มี impact ต่อราคาทองคำในรอบสัปดาห์กันครับ เรามาเริ่มจากช่วงต้นสัปดาห์กันก่อนครับ ขออนุญาตแชร์สกรีนครับ ตัวของแนวโน้มราคาทองคำสัปดาห์นี้ครับ ปรับตัวครับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันได้ครับในกราฟ H4 โดยยืนอยู่บริเวณ 1,865 เหรียญถึงบริเวณ 1,870 เหรียญครับ เนื่องจากว่าราคาทองคำนี้ครับปรับขึ้นมาราวๆ 30 เหรียญเลยครับ เกิดจากว่าวันพุธที่ผ่านมาไบเดนมีการรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐคนที่ 46 นะครับ พร้อมกับแนวโน้มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับทำให้แนวโน้มเนี่ยครับทำให้ราคาทองคำปรับเพิ่มสูงขึ้นครับ เกิดจากว่าจะทำให้ดอลลาร์นั้นอ่อนค่าครับ การเติมปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ ไบเดนครับ หลังจากที่เขาเข้ามารับตำแหน่งครับ เขาประกาศกร้าวเลยครับว่าเขาจะหักแผนทรัมป์ประมาณ 10 ข้อครับ ข้อที่ 1 ก็คือกลับไปเข้าข้อตกลงปารีสครับ ตรงนี้ครับเกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อน 2 คือยกเลิกการแบนมุสลิมครับ 3 ระงับการยึดอสังหาริมทรัพย์ครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันไบเดนก็ยังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่ครับ การยึดอสังหาริมทรัพย์ของทรัมป์นั้นเป็นการที่กดขี่คนชนชั้นล่างและชนชั้นกลางมากเลยครับ เขาจึงมีการสั่งการยกเลิก 4 ครับ บังคับการใส่แมส ตรงนี้สำคัญครับเพราะว่าเป็นจุดสำคัญแล้วปัจจุบันก็มีการระบาดผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ 200,000 คนต่อวันครับ การที่ไบเดนเข้ามาครองตำแหน่งตรงนี้ครับ ต้องดูครับว่าผู้ติดเชื้อจะสามารถลดลงได้หรือไม่ครับ โดยคำสั่งข้างต้นที่กล่าวมาข้างต้นนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านสภาคองเกรสครับฉะนั้นคำสั่งนี้ไบเดนสามารถออกได้เลยครับ จะเป็นการวัดเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อครับหรือการใส่แมสแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจครับจะสามารถกลับมาดีได้หรือไม่ครับ ต่อไปครับก็คือว่าที่คลังคนใหม่ครับเจเน็ตเยเลนครับ วางเป้าหมายเศรษฐกิจดังนี้ครับ เป้าหมายระยะสั้นครับ มีการเน้นนโยบายการคลังขนาดใหญ่หรือ Stimulus Package นั่นเองครับ เป็นการอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาสภาพคล่องนะครับ ที่สูญเสียไปจากผลกระทบของโควิดครับ และสำคัญตรงนี้ครับที่ผมเอามาก็คือ มีแนวโน้มจะออกพันธบัตร 50 ปีครับ คือปกติครับตัว U bond หรือว่าดอกเบี้ยของพันธบัตรครับมีเพียงแค่ 30 ปีครับอยู่ประมาณสัก 2% ใช่ไหมครับ การออกบอนด์ที่ 50 ปีตรงนี้ครับ มองว่าดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ นักลงทุนในระยะยาวหรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยครับก็จะแห่เข้าไปซื้อบอนด์ 50 ปีนี้ทำให้รัฐบาลเนี่ยครับมีสภาพคล่องมาหมุนในระยะกลางและระยะยาวได้ครับ ตรงนี้ตอบโจทย์อยู่นะครับ แล้วก็เป้าหมายระยะยาวครับก็คือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับกลุ่มแรงงานภายในประเทศครับ ทั้งในแง่ของการจ้างงานและค่าแรง แล้วก็ท่าทีครับยังคงแข็งก้าวต่อประเทศจีนครับไม่ว่าจะไบเดนจะขึ้นมาแล้วครับ เขาจะจัดการกับ ความไม่เป็นธรรมทางการค้าครับเช่นการทุ่มตลาด เพิ่มข้อกำหนดการกีดกันทางการค้า ที่สำคัญครับคือ สังเกตไหมครับว่าช่วงปีหลังๆมาเนี่ยครับการแข่งขันของจีนเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นเกิดจากอะไรครับรัฐบาลอุดหนุนอุตสาหกรรมครับก็หมายความว่ารัฐบาลจีนนะครับให้เงินในการพัฒนาอุตสาหกรรม ตรงนี้ครับทำให้ต้นทุนของอุตสาหกรรมนั้นต่ำลงและจะไปแข่งหรือไปกดราคาครับ ให้กับสินค้าของอุตสาหกรรมนั้นทำให้ประเทศต่างๆครับ หันมาซื้อสินค้าจีนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าราคานั้นถูกลงแต่สินค้าที่นำเข้าจากอเมริกาเนี่ยทำให้อาจจะซื้อน้อยลงครับเพราะว่าราคามันสูงใช่ไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าราคาจีนที่เขามีการอุดหนุนอุตสาหกรรม แล้วก็การละเมิดสินทรัพย์ทางปัญญาครับ ข้อสุดท้ายนี้สำคัญเลยครับเขาบอกว่า สหรัฐนะครับจะร่วมมือกับฝ่ายพันธมิตรจัดการกับความไม่เป็นธรรมดังกล่าวฝ่ายพันธมิตรก็คือถ้าเกิดผมล่าสุดถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นยุโรปใช่ไหมครับ เพราะว่า ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับยุโรปเกี่ยวกับ สินค้าเทคโนโลยีครับเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับตรงนี้ครับเป็นปัจจัยที่จะกดดันจีนครับไม่ว่าจะไบเดนเข้ามา การกดดันก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังต้องติดตามครับว่าการดำเนินการกับจีนเนี่ยเขาจะเริ่มตอนไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือบิ๊กยุโรปครับอย่างเยอรมนีครับไม่รอดครับ เยอรมนีได้มีการขยายการล็อกดาวน์ออกไปถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับเนื่องจากว่าการกลายพันธุ์ของโควิด -19 จากอังกฤษนะครับมีความเสี่ยงและความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อ ในเยอรมนีเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับรัฐบาลของเดนมาร์กครับ มีแนวโน้มและนโยบายการล็อกดาวน์ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันครับ ตอนนี้ยุโรปมันกลับมาล็อกดาวน์แล้วครับ และตัวเลขครับที่ออกมาเมื่อคืนนี้คือ Job Claim ครับหรือยอดผู้ขอรับสวัสดิการของสหรัฐนะครับ เป็น2ครั้งแล้วครับตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมาครับ ขึ้นไปแตะ 900,000 ครับก็แสดงว่าคนในสหรัฐตกงานเพิ่มมากขึ้นครับตรงนี้ครับ น่าสนใจนะครับว่าการที่ไบเดนเข้ามานี้เขาบอกว่าเขาจะให้เงินอุดหนุนเกี่ยวกับคนที่ว่างงานราวๆ400 เหรียญต่อสัปดาห์นี้ครับจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ และร่าง stimulus package จะผ่านหรือไม่ครับต้องมาติดตามกันครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยครับว่ามีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับมุมมองทองคำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ภาพรวมเป็น แนวโน้มอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากที่ เมื่อ ช่วงเช้า นะฮะ อาจจะเป็นเช้าวันก่อนนะครับมันมีการ ดีดตัวขึ้นไปนะครับมีความพยายามที่จะ ยืนอยู่เหนือระดับ เส้นค่าเฉลี่ย100 วันนะครับณตอนนี้นะฮะ ก็ยัง ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้อยู่นะครับนะแล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันมาเล็กน้อยนะฮะแต่ว่า ก็มีความพยายามอยู่นะครับมีความพยายามที่ ราคาทองคำนั้นจะ ดีดตัวขึ้นต่อนะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะจากแนวโน้มขาขึ้นนะฮะที่ผ่านมาตลอดตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาเนี่ยนะครับ ราคาก็ยังมีแรงซื้อค่อนข้างดีอยู่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ กลับมายืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยได้ก็ถือว่าแรงซื้อยังดูใช้ได้นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะเบรก นะฮะ เบรกเส้นนะครับ ที่เป็น neckline ตรงนี้นะฮะ นะก็ยิ่งทำให้สัญญาณทองคำนั้นยิ่งดูดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเป้าหมายถัดไปนะครับที่เรามองว่าทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นมาทดสอบที่ระดับแถวๆ 1,880 เหรียญนะฮะก็ ยังมีความเป็นไปได้อยู่ นะดังนั้นเนี่ย นักทุนที่ เล่นฝั่งซื้อนะฮะแล้วก็เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับ นะในขณะที่แนวรับเนี่ยนะฮะถ้าเรามองว่า ระดับราคาเนี่ยยังอยู่เหนือระดับเส้น neckline ตรงนี้นะครับ เราจะ มองว่าถ้ายังไม่หลุดระดับ 1,850 เหรียญขึ้นไป หรือพูดง่ายๆว่ายืนอยู่เหนือระดับ neckline แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน 100 วัน สัญญาณยังดูดียังดูโอเคอยู่นะครับแม้ว่าระยะสั้นมันจะหลุด เส้น trend line ระยะสั้นๆลงมาก็ตามนะครับแต่ก็ถ้ามันสามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนได้นะฮะอันนั้นก็สัญญาณบวกก็ยังดูโอเคอยู่นะครับดังนั้น นักทุนท่านใดนะฮะที่ถือสถานะฝั่งซื้อนะครับก็แนะนำให้ ลองถือสถานะดูต่อไปนะครับแล้วก็รอการดีดตัวขึ้นนะครับเข้าใกล้แนวต้านเราค่อยพิจารณา ปิดสถานะทำกำไรออกมานะครับนะ และเมื่อราคามันขยับตัวเข้าหาแนวต้านแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่นักลงทุน จะต้องทำก็คือ ให้นักลงทุนเนี่ยปิดสถานะ นะฮะปิดสถานะ ฝั่งซื้อที่มีกำไรออกมาให้หมดนะครับ นะแล้วเราเนี่ยมาสลับเล่นเก็งกำไรในทิศทางขาลงดูนะครับเพราะว่าเราก็มองว่า ระดับราคาดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ เป็นระดับราคาที่ค่อนข้างจะ สูงมากเกินไปแล้วนะฮะสำหรับรอบนี้นะคือหรือพูดง่ายว่า มันน่าจะมีสภาวะที่เกิดเป็น สภาวะ overbought นะครับหรือ แรงซื้อมากเกินนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับนะก็ สลับหน้ามาเปิดเก็งกำไรในทิศทางขาลงดูนะฮะก็ลอง สลับมาเล่นเก็งกำไรในรอบสั้นๆดูนะครับ ในกรณีถ้าราคาทองคำเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับ 1,850 เหรียญได้นะครับนะนักลงทุนก็ยังคง เข้าซื้อนะฮะเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้อยู่นะครับเพราะว่าในเบื้องต้นนะฮะก็มองว่า บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ยังยืนอยู่เหนือระดับเส้น neckline แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย50 วันนะครับตรงนี้ก็ถือว่า ยัง ไม่หลุดแนวโน้มขาขึ้นนะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะฮะ ลองพิจารณาเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับ หากดูภาพรวมของ dollar index นะครับ dollar index เนี่ยนะฮะภาพรวมเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าแท่งสีแดงยาวๆล่าสุดนะครับมันยังชี้ลงอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าดอลลาร์ กำลังจะอ่อนค่าลงนะครับนะก็ เมื่อดอลลาร์มันเกิดการอ่อนค่าลงมานะฮะมันก็น่าจะเป็นปัจจัยให้ระดับราคาทองคำนั้นมันดีดตัวขึ้นได้นะครับ ในภาพรวมเนี่ยนะก็มองดูแล้วยังไม่เสียการทรงตัวนะฮะก็ฝั่งทุนนะฮะคงจะต้องเก็งกำไร ตามกรอบที่ให้ไว้นะฮะระดับแนวต้าน 1,880 ถึง 1,890 เหรียญนะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,855 ถึง 1,850 เหรียญนะครับนะถ้าต่ำกว่าระดับ 1,850 เหรียญแล้วนะแนะนำว่า ให้เรา stop loss ออกไปก่อนนะครับนะก็ฝั่งนักลงทุนนะฮะคงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวัน สัปดาห์หน้านะฮะในช่วงสัปดาห์หน้าเราคงจะต้องมา ติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฝากคุณชลันทรนะครับ ลองดูตัวเลขในรอบสัปดาห์นะฮะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าตัวเลขรอบสัปดาห์นี้ครับมีอะไรบ้างครับ ในค่ำคืนนี้ครับก็มีตัวเลข ของเวลา 21:45 น.ครับมีประกาศดัชนีภาคการผลิต PMI ครับคาดการณ์อยู่ที่ 56.6 ครับ ช่วงเวลาต่อมาเวลา 22 น.มีประกาศตัวเลขยอดขายบ้านมือสองครับคาดการณ์อยู่ที่ 6.55 M ครับ ต้องมาดูครับว่าดัชนีฝั่งการผลิตครับกลับมาจะผลิตได้หรือไม่ครับเนื่องจากว่า ตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานก็ไม่ค่อยดีมากนักครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชม สำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ